สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Demo Game Contraband Police นะครับ หรือชื่อภาษาไทยก็น่าจะประมาณว่าตำรวจจับสินค้าของเถื่อนนะ ก็เกมนี้นะครับจะเป็น demo ใน พี ซี นะ สามารถหาโหลดได้จากใน Steam นะครับ ก็บทบาทที่เราจะได้เป็นคือเราจะได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามชายแดนนะ เพื่อที่จะคอยตรวจดูสินค้าข้ามประเทศนะครับ แล้วเราจะต้องคอยจับสินค้าของเถื่อนที่ถูกซุกซ่อนมาในรถหรือว่าแอบซ่อนมานะครับ เห็นว่ามีภาษาไทยด้วยนะนี่นะ <laughs> โอเค เราไปเริ่มลองกันเลยเนาะ ดูกันว่าจะเป็นยังไง อะไรเนี่ยนี่งานในฝันผู้ลักลอบขนของรถทริปสินค้าต้องห้ามข้อสอบสุดท้าย แล้วเลือกได้แค่อันเดียว <laughs> โอเค พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย วิธีเล่นนะครับ คือเราจะคอยรับเอกสารผ่านทางของพวกที่ข้ามชายแดนมานะ แล้วเราก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยเนี่ยตามสารบัญเลย แล้วก็ พอดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกว่าจะให้ผ่านหรือให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านเลยนะ ทีนี้เนี่ยบางทีมันก็จะมีพวกแอบลักลอบของเถื่อนด้วย ซึ่งเราก็ต้องจับไปขังด้วยนะ ถ้าเราเจอนะ น่านี่คันแรก เข้ามาเลย มาดูกันนะ จะหมู่หรือจ่า คันแรก อ่าเลื่อนกระจกลงมาแล้ว อ่า คนขับรถต้องยื่นเอกสารมาด้วยมา ขอเอกสารหน่อย อ่ามา บัตร อีกออลอฟ โอเค นามสกุล นามสกุลอยู่ข้างหน้าเหรอ สัญชาติอาคาริสตัน ส่วนสูง บลาบลาบลา อ่ะ ต้องกดปะ อ่า ต้องกดแมทด้วย โอ้โห สภาพ ทำไม body มันหายไปไหนวะเนี่ย อ่า ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ แซด แซด เอส สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ จี พี โอเค ตรง ต้องทำไง ต้องคืนปะ ตรวจสอบเรียบร้อยนั่นคือทั้งหมด อ๋อ นี่ไง ต้องอนุมัติ อ่า เอาไปเลย ผ่าน
Choroszego dajna!
แน่นอน ขอให้มีความสุขกับอาคาริสตันนะครับ อาคาริสตันคือชื่อประเทศที่เราอยู่นะ ตอนนี้ มาเลย เรียกมาก่อน ดูเหมือนวันนี้จะมีการนัดดักจับรถขนของเถื่อนนะ นี่เลย ตามบอร์ด มีรถประเภทรถเซฟกับ เอ่อ ไม่รู้สิ อะไร อ่า นี่ไง ผู้ต้องสงสัย <laughs> นาย เอ่อ รถนี่ รถเซฟ ใช่เลย นาย เอ่อ ซาโม ซามอยล่า อุกวาซา อุกวาซามอยล่า ไม่รู้ ช่างมัน ช่วยออกมาหน่อยนะครับ กรุณาลงจากรถด้วยนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีเครื่องมือบางอย่างสำหรับงาน หยิบมีดจากโต๊ะจัดให้ <laughs> ได้กรีดเบาะแน่ อืม ได้แล้วเว้ย เตรียมตัวเลย โอเค อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่ทันจะกรีดเลย
Tap to mena sferinka.
มี มีมีโอดครวญด้วยอ่ะ นี่ไงอีกอันหนึ่ง โอเคแล้วก็เดี๋ยวกรีดเลย น
Propsać,
ี่
vadlo hamane meno ačmiru.
<laughs> โอดโอด
Hamane meno ačmiru.
นี่ก็มี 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 นี่ก็มีอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย
Propsać, vadlo hamane meno ačmiru.
เงินปลอม มึง ของเถื่อนจริงๆหมดยังเนี่ย
Propsać, vadlo hamane meno ačmiru.
โอ้ใน นี้ยังมีอีก จับเลยขัง ลืมแน่
Ona ja njeta pot.
ดีไม่มีแป้ง อืมคันนี้แม่งน่าสงสัยว่ะ ฉันหวังว่าการควบคุมจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะแต่ขอเช็คก่อนละกัน จี เอ็ม ดับเบิลยู ทะเบียนรถถูกเว้ย โอเค คุณครับกรุณา ลงมาจากรถด้วยนะครับ อุ๊ยโอ้โหเปิดไม่ระวังเลยแม่ โอเคเราจะเริ่มตรวจอะไรก่อน ขอขึ้นไปดูก่อน อืมเบาะตรวจเบาะก่อน ทำไมคุณทำเช่นนี้ล่ะก็มึงน่าสงสัยอ่ะ ไม่มีอะไร คนให้หมด ไม่มีเบาะไม่มีน่าสงสัย เดี๋ยวนะมันมีอะไรนะ ตำแหน่งที่ซ่อนยางรถยนต์อ่ากรีดยาง หน้าหน้าหน้าอะไรนะ ฮะบุหรี่ เฮ้ยโอ้โห มีการใต้โต๊ะด้วยห้าร้อย อย่าหวังไม่รู้ซะแล้วเจอกับใครแหม มาต่อหน้าทุกคนด้วยนะ นี่อาวุธต้องโดนข้อหาหนักๆฝั่งนี้ อาวุธ บุหรี่อาวุธโดนแน่ ติดคุกไป มีโอดครวญทำไม คนของเถื่อนกับติดสินบนเจ้าพนักงานคิดว่าจะได้อะไรอะ เฮ้ยนี่แก๊งเดียวกันไหมเนี่ยเสื้อลายเดียวกันด้วย อันนี้คือย้ายไปที่รถตำรวจอันนี้คืออะไรเนี่ยส่งไปที่แคมป์แรงงานแต่ย้ายนักโทษไม่ได้เออช่างมันโอเคคราวนี้มาจัดการของเถื่อนกัน โหไม่เต็มว่ะ อืมต้องสองรอบโอเคสองรอบก็สองรอบ แคมป์แรงงานอยู่ตรงนี้ข้างล่างส่วนเราอยู่ข้างบนเลยตรงชายแดนเราก็ต้อง ขับเลียบมาเนอะ ลงทิศใต้มาแค่นั้นโอเคไม่มีปัญหาอันดับแรกสตาร์ทรถ มันเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูก่อน <laughs> อ่า ลบลบบีบแต่แล้วเนี่ยลบอ้า แม่ง ตกแตก ห้ามผ่านทางนั้นโอเค หลบไปหลบไป ไอ้ดูชน โอ้ยโอ้ยดริฟ โอเคถึงยัง ไปทางซ้ายหน้าอยู่ตรงนู้น ส่งอาชญากร เฮ้ยชิปมาส่งอาชญากรครับ เอ่มน่าจะต้องเปิดตรงนี้ป่ะ อ่า เฮ้ย <laughs> มีมองค้อนว่ะ ไปเลยจับส่งแรงงานฆ่าเลยนี่ไปเลยไม่มามองค้อนเว้ย ไปที่ร้านค้าเพื่อซื้อเครื่องมือบางอย่างจำไว้ว่าไม่มีเครื่องมือไม่มีของเถื่อนโอเค เราต้องมาทางนี้ไม่ได้สิทางนี้มันไม่ให้เข้าถูกไหมดังนั้นเราต้องย้อนกลับเนอะ มันน่าจะให้เปิดแผนที่กลางทางได้เนี่ยระหว่างระหว่างขับรถเนี่ย โอ้โอ้โหโอ้โหแม่งอือหือทำไมมันหักศอกขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่เว้ยเราต้องไปต้องไปทางนี้ถูกไหม อ้าวทางนี้ก็ไปไม่ได้นี่ ทำไงวะเนี่ยทีนี้ ก็ต้องตรงดิ <laughs> ต้องเข้าฝ่ากลางป่า โคตรออฟโรดอ่ะ นี่ไง มาซื้อของครับ อ่าวลาโดสวัสดีผมมาซื้อของครับ อุ๊ย เอาอาวุธไปขายได้ โอเคเราจะซื้ออะไร มีดเราเราเอาไปเผื่อแล้วกันมีดผ่าตัดอืม มีดทำครัว โอ้โหดูมีอะไรบ้างวะเนี่ย ไฟฉายโอ้มีนั่นด้วยเชนซอ จุดสุดท้ายฐานตำรวจ โอเคมอบของเถื่อนเนอะ ขอดูก่อนอยู่นู่นแน่ เรามาทางนี้ได้ไหมเดี๋ยวลองดู อ่ามีเปิดไฟได้ด้วย ต้องมีตอนคืนแน่เลย จ้าเหมือนติดหนวดปลอมเลย อืมเรียบร้อย โอเคกลับไปที่ด่านต่อได้ โอ้ยโอ้โห ชนตูดอีก ด่านเราน่าจะตรงไปได้นะ เฮ้ยเอ้ยเอออีกแล้ว <laughs> นี่ชนจะรอบด้านเลยเนี่ย <laughs> วิธีเบรกนะครับชนเสาอย่างเดียวกงเกียร์ไม่ต้องใช้ วันนี้ก็จะเป็นเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งของการทำงานเป็นตำรวจชายแดนนะครับ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันดีนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
Atajcie, wariszu komandiru.
สวัสดีสหายผู้บังคับบัญชา มาเลย เอกสารมา
Propsza rado. Wszem budu eto pariatko.
แน่นอนทุกอย่างเรียบร้อย ชื่อสหเอ้ยเดี๋ยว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 
Run.
เดี๋ยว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 ชัวร์แล้วชัวร์แล้วชัวร์แล้วมึงเดี๋ยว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  กูยังไม่ทันจะเช็คเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทสตาร์ทไปเลยอยู่ไหนแล้วเนี่ยเนี่ยมึงให้กูเสร็จแล้วมึงไปเลยเหรอ มึงมีอะไรเออวันนี้ว่าจะเป็นวันดีซะหน่อย มาถึงก็ต้องล่ากันเลย มานี่ อย่าหนีนะเว้ยเอ้ย อย่าหนีเว้ย จอดอยู่นี่ ชนเลยได้ไหมเนี่ย เอ้ยจอดเอ้ย จอดเบียดให้ตกข้างทางเลย นี่แหละจอดเออ จอดอยู่นี้ จอดจอดไว้ เออมามองหน้าอีก แหมไปเลย มานี่เลยมานี่ ลงมาเลย อ้าวลงนู้นอีก เดี๋ยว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 อยู่ไหนวะนะเอานู่นนู่นนู่น มานี่
Ona ja nie ta pot.
มาโอดครวญ ขับรถบรรทุกคิดว่าตัวเองเป็นดอมทอเรโต้หรือไง จะหนีตำรวจ จ้าอ้าได้เลื่อนยศเว้ยปลดล็อกเรื่องราวผู้ติดต่อที่หายไปโอ้โหเป็นไงล่ะจับดอมได้ทีเดียวเลื่อนยศเป็นจ่าเลย มาเลยไปนอนในคุกสักคืนนึงน่าจะหายซ่านะดอม ย้ายเอ้ยปล่อยได้ด้วยว่ะคุณมีอิสระจะไปห้องขังนี่แหละไปเลย รับโทรศัพท์อ่า สหายเราเพิ่งเสียการสื่อสารทางวิทยุกับกองพลของเรานะที่ลงไม้มันดูไม่ดีเลยไปที่นั่นด่วนเลยนะและตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนโคโปโรซอโลคินจะช่วยเหลือคุณนำอาวุธของคุณออกไปจากโต๊ะเลย อะไรเนี่ย มันจะเริ่มมีการยิงกันไหมเนี่ย เอาละเว้ยไม่ใช่มีแค่ตรวจด่านอย่างเดียวละ โอ้โหปืน โชคดีสหายดูแลตัวเองด้วยอ่างั้นพวกนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนสินะ โอเคคราวนี้เรารับจ็อบนอกสถานที่บ้าง อ่า
Ech, eto prabotny aparatniok problema zadon.
รอบนี้มีผู้ช่วยเว้ย
Eto zaližno adronio kontra.
โอเคไปกันเลยผู้หมวด เราต้องไปทางไหนขวามือเนอะ ใช่ปะเดี๋ยวเราไปถูกปะวะ เดี๋ยวอ้าวจอดไม่ได้ออกไม่ได้ด้วย งั้นจะดูแผนที่ยังไงอ๋อเนี่ยกด M ตอนนี้เราอยู่ไหน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เหี้ยคนขับตาย <laughs> ขอโทษ ไม่ไม่ควรดูอย่างอื่นนอกจากขับรถนะครับเราควรมีสมาธิในการขับรถ ที่หายเลยขับรถชนคนตาย โอเคเราควรมีสมาธิในการขับรถมากกว่านี้ อ่าข้างหน้านี้จะเป็นโรงไม้นะครับไหน ดูสิ ตำรวจชายแดนนี่ทำทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลย
Ilio mudra papal porośnego sąpielstwa.
น่า อะไรเนี่ย มีตำรวจแล้วก็ใครด้วย
Nie tap to uwarić.
ไม่อยากจะ เชื่อเลยจะ
Staršina gapilo festo zazdro kriminalu.
ร่วมมือกับอาชญากร
Ačni ta arala.
ออกไปจากที่นี่กันเถอะฉันต้องแจ้งให้สารวัตรทราบถึงเหตุการณ์นี้เป็นการส่วนตัว
Ajo maglo ušadomica inspektora ili incidiente.
เดี๋ยวโอ้เฮียโอ้โหออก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  เชดงานเข้า เดี๋ยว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 ปืนอยู่ไหนเนี่ยปืนปืน โอ้โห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 ไม่ ตายเอื้อ มันล้อมซ้ายขวาใช้ปืน
Atraboj, Wariszu!
แล้วดูเราเลย มีแต่มีด
Akalistańska was trebuje!
อย่าตายนะสหายอาคาริสันยังต้องการคุณอยู่ ขอบคุณที่เล่นคอนทราแบน ให้จบเป็นอย่างนี้เลย ชักปืนยังไงกูยังไม่รู้เลย โอเคก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Contraband Police นะครับสำหรับ demo อันนี้นะก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเข้ามาให้ซื้อกันตัวเต็มวันไหนนะครับน่าจะยังไม่ประกาศมั้งนะ ก็ถ้าใครชอบใครสนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ